ค่ะในส่วนของ อี พี นี้นะคะ เราจะพูดถึงเมนู Playback และฟังก์ชัน SOS นะคะ ของรุ่น Fujitel T แปดแปด ค่ะ โดยวิธีการเข้าเมนู Playback นะคะ ให้เรากดตรงเมนูตรงนี้นะคะ จากนั้นเลื่อนเลยค่ะ เลื่อนไปที่คำว่า Playback นะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ นี่อันนี้นะคะ เมนูนี้นะคะสามารถฟังย้อนหลังล่าสุดของแต่ละคนได้ประมาณหนึ่ง log นะคะ ทุกคนก็คือข้อความล่าสุดนั่นเองค่ะ เรามากด play ได้เลยนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลมีงานด่วนรีบมาเร็ว
ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับเมนู Playback ค่ะสำหรับฟังก์ชัน SOS นะคะ หรือปุ่มขอความช่วยเหลือเนี่ยวิธีการทำนะคะ คือกดปุ่มลดเสียงตรงนี้นะคะ ค้างไว้ได้เลยค่ะ ข้อดีของการใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็คือเอาไว้สำหรับที่เราต้องการความช่วยเหลือนะคะ เพราะมันจะสามารถช่วยแจ้งเตือนแบบเสียงดังแบบเมื่อสักครู่ได้เลย แล้วก็อีกข้อนึงเลยก็คือเราสามารถใช้ในกรณีที่เวลาเรากลุ่มเราคนคุยกันเยอะมากๆเลย แล้วทีเนี้ยเราไม่สามารถแทรกบทสนทนาได้นะคะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการแทรกบทสนทนาเพื่อให้ทุกคนนะคะ ฟังข้อความที่สำคัญของเราก่อนนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับฟังก์ชันเมนู Playback แล้วก็ฟังก์ชัน SOS นะคะ